สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับนี่ในเกมที่ชื่อว่า Cabal Mobile นะครับวันนี้เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการหาเงินวันละ 5-10M นะครับวันละ 5-10M นะไม่ใช่วันละ 50M <laughs> เดี๋ยวหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับนะก็เดี๋ยวจะมาแนะนำมือใหม่ในการหาเงินในเกมนะครับ Cabal เนาะมือเก่าๆน่าจะหากันเป็นอยู่แล้วนะครับผมจะแนะนำด้วยกันวิธีง่ายๆ2วิธีนะครับมือใหม่น่าจะทำตามกันได้นะครับนะวิธีแรกเนี่ยครับก็ ให้เรามาฟาร์ม map นี้นะครับ ลูน่านะครับก็คือมันจะ drop ในส่วนของ map part นะครับแล้วก็ Luna Station นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น map นี้นะครับที่มีโอกาส drop ตั๋วดัน 85 นั่นเองนะครับก็คือแนะนำ2 map นี้นะครับไหวแบบ ไหว map ไหน ก็คือเพื่อนๆไหว map ไหนก็มา map นั้นนะครับนะเช่นถ้าไหว map นี้มีเวลา AFK นะครับก็คือปล่อย bot ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นั่งทำงานไปอะไรแบบนี้นะครับนะก็มีโอกาสได้ map part มาขายแล้วก็ในส่วนของ Luna Station หรืออะไรพวกนี้นะครับนะแล้วก็ตั๋วดัน 85 ถ้าไหวตรงนี้ก็มาฟาร์มได้นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมไปเปิดราคาให้ดูนะ ถ้าสมมุติว่า เรา run ไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับมันมีโอกาส drop อยู่แล้วนะยกเว้นแบบซวยจริงๆนะครับไม่ได้สักใบเลยจริงๆมันได้นะ ให้เรามาตรง dungeon ตรงนี้นะครับมันจะมี map part ตัวนี้อยู่นะครับ map part ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็น ใบแบบนี้นะครับก็คือจะเป็น เลเวล55นะดันเลเวล55นั่นเองนะครับก็คือตัวเด ใบละเท่าไหร่เดี๋ยวผิด map part อยู่นี่นะครับใบละ 1.3M เลยนะครับ 1.3 ล้านนะก็ถือว่าราคาดีนะครับถ้า drop อันนี้สัก 1-2 อันนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะเพราะว่ามันก็ drop หลายส่วนอยู่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับ Luna Station นะครับอันนี้ก็ราคาแบบมันรู้สึกว่ามันจะ drop ง่ายนะราคามันก็ไม่ได้แรงมากนะครับ 400,000 500,000 ตอนนั้นนะผมเห็นอยู่ประมาณ 600,000 700,000 นะครับตอนนี้ผมมีเงินประมาณ 7M เองนะครับไม่ได้เยอะมากนะ แล้วอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวเนี้ยราคาก็ตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มมีคนเอามาขายค่อนข้างเยอะนะครับเป็นใบเข้าดัน 85 นั่นเองนะครับนะอันนี้จะเป็นวิธีแรกที่เอามาแนะนำนะครับก็คือให้ไปฟาร์ม เนาะแบบนี้นะครับลูน่ากับ Underground นะครับ Undead Ground ไม่ใช่ Underground Undead Ground นั่นเองนะครับส่วนวิธีที่2นะครับจะเป็นการฟาร์มนะก็คือให้เราไปฟาร์มนะครับหาผลึกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนแล้วกันนะครับก็เปิดไปที่แบบอีกเช่นกันนะครับ ตัวนี้ครับนี่จริงๆราคาตัวนี้ที่เป็นคอไทเทเนียมนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 200,000 300,000 ถ้ารีบนะครับขายราคาต่ำสุดก็ได้นะผมส่วนใหญ่ผมจะเน้นขายพวกนี้มากกว่านะครับแบบถ้าไม่ได้ฟาร์มทั้งวันจริงนะถ้าฟาร์มพวกนี้ ชั่วโมงนึงก็ตกอยู่ประมาณ 1-2M นะครับพอดีผมเอาตัง M ไปเล่นด้วยนิดหน่อยนะครับเอาไปผลาญเล่นนะครับแล้วก็มีโอกาสได้พวกแหวนวงละ 7-8 หมื่นหรือบางทีก็แสน 2 แสนนะครับถ้า drop ดีอะไรแบบนี้นะครับมีโอกาส ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นของที่ผมขายเห็นปะ นะส่วนวิธีการได้รับนะครับก็ให้เรามา บริเวณตรงนี้นะครับ map ภูเขาไฟเนาะบริเวณตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เห็นปะ นะและให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ เราก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ เราค่อยๆฟาร์มบริเวณนี้ครับมา bot แถวๆนี้เนาะ อย่างเช่นนะผมว่าผมปล่อย bot ประมาณนี้นะครับ นี่ แต่ว่าก่อนที่จะมาตรงนี้ได้นะครับผมแนะนำเลเวลสักประมาณสัก60ขึ้นก็กำลังดีนะครับจริงๆมาฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล50นะครับก็ไหวแล้วนะ เนี่ยครับพอเลเวลประมาณ70มาฟาร์มบริเวณนี้ของมัน drop ค่อนข้างง่ายนะครับนะแล้วก็ตัวละครมันตายค่อนข้างยากหมายถึงตัวเราอะถ้ามาฟาร์มเลเวล50ถ้าเป็นแบบอาชีพที่แบบมันไม่ได้ถึกมาก เนาะมันก็อาจจะแบบบางหน่อยนะครับแต่อาชีพที่แนะนำให้มาฟาร์มเนี่ยผมแนะนำเป็นพวกโจมตีระยะไกลดีกว่านะครับมันจะได้ค่อนข้างไวเนาะในการ drop ของอะไรพวกนี้นะครับนะ แล้วก็เวลาเราฟาร์มพวกนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับมันจะได้เดี๋ยวผมเปิดของให้ดูเดี๋ยวผมย้าย map หิมะก่อน อ่ะ มันจะได้พวกไอเทมแบบนี้มานะครับ นี่ไอเทมแบบเนี้ย G6 นะครับไอเทมเซต G6 พวกนี้นะครับคือเราได้ไอเทมพวกนี้แล้วเราทำยังไงนะครับก็จะมีวิธีการแปลงเป็นอันนี้ใช่ไหมครับนี่ ก็ให้เราใช้ในส่วนของการนี่ครับย่อยไอเทมเนาะหรือแยกไอเทมตรงนี้นะครับ เลือกแบบนี้ มันมีโอกาสได้ ตัว core ไทเทเนียมแบบนี้เห็นไหมครับคือต้องเป็น G6 ขึ้นไปนะครับถ้าเป็น G5 มันจะไม่ได้นะ G6 ขึ้นไปแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราย่อย G6 ที่เป็นสีเขียวครับเราจะได้ตัวนี้ด้วยนะครับคอที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับที่เป็นคริสตัลแบบนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะไม่ได้ใช้ช่วงแรกเอาไปขายก็ได้นะครับมันจำเป็นสำหรับพวกการ craft หรืออะไรแบบนี้นะครับคือช่วงแรกถ้าเราจะหาเงินเห็นว่าเมื่อกี้เงินผมมี7นะครับตอนนี้เป็น9แล้วเนาะแล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาคอพวกนี้ไปขายเลยนะครับนะ ดูดิ เปิดร้านขึ้นมานะครับก็ลงทะเบียนคอพวกนี้ได้นะครับนี่ เราก็ ลงทะเบียนไปนะครับ เห็นปะคือถ้าสมมติว่าผมขายต่ำสุดอะ1.9 ล้านก็ได้นะครับแต่จริงๆราคาอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 นะครับนี่ก็แล้วแต่นะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 คือถ้าแบบไม่ซีเรียสมากก็ขายประมาณ 200,000 ก็ได้หรือ 1.9 ล้านก็ได้นะครับลองตั้งดูนะเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็ตั้งต่ำสุดแหละ รีบอะไรประมาณนี้นะครับนะ <laughs> ดูนะ นี่ ขายให้หมดเลย แล้วดันตัวนั้นนะมัน drop ตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับเวลาที่เราย่อย G6 พวกไอเทมสีเขียวๆอะครับมันจะได้ตัวนี้มาตัวนี้ก็ขายมีราคาเหมือนกันนะครับดูดิ47 อันได้ประมาณ 300,000 ราคาต่ำสุดแล้ว ผมบอกเลยว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลยนะครับคือถ้าเรายังไม่ได้ใช้คราฟของอะไรมากมายนะครับเอามาขายก่อนก็ได้นะดูดิเพิ่งขายไปผมบอกเลยว่าราคามันดีนะครับหมายถึงว่าผมขายต่ำไง คือมันถูกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็แบบ รีบมาซื้อกันเนี่ยดูดิผมขายแบบหมดแล้วอ่ะ ไอตัวนี้อาจจะออกช้าหน่อยนะครับนะเนี่ยเดี๋ยวลองตั้ง 200,000 ดูไหม202,000 201,000แล้วกันนะครับ เนี่ย มันจะออกไหมคือราคาอยู่ที่ประมาณ190,000ถึงประมาณ 300,000นะครับคือถ้าตั้งสูงมันก็จะออกช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความต้องการของตลาดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกอันนึงอ่ะที่เป็น แหวนนะครับ มันจะมีแหวน ของ G6 สีเขียวๆด้วยนะครับมีโอกาส drop เราสามารถเอามาขายตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับถือว่าค่อนข้างกำไรนะดูดิ 10M นะครับก็คือลงทุนแค่ ยานะครับมานาแล้วก็เลือดนะครับจริงๆเลเวลเราสูงครับเลือดแทบจะไม่ได้ใช้มากนะครับในการปงการปั๊มอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ตัว มานาจะใช้เยอะกว่านะครับ แต่ทีนี้นะครับ ผมไปแนะนำอะไรอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนอกจากการแนะนำในส่วนของ ไอตัว หาวิธีการหาเงินแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้แนะนำวิธีการหาบอร์ดมาใส่นะครับนะ ให้เรามาตรงนี้นะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะให้เรามาตรงนี้นะครับ ที่เดิมนะที่เดียวกับที่เรามาฟาร์มของนะครับส่วนใหญ่ผมจะมาฟาร์มแบบนี้แหละนะครับในการหาของนะครับแล้วก็เอามาย่อยนะครับ นะทีนี้เรามาตรงนี้จริงๆเราเล่นมาเรื่อยๆครับมันจะมี quest เนาะ เดี๋ยวเราไปที่เรือ มันจะมี quest มาตีไอตัวบอสตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะ drop ในส่วนของบอร์ดด้วยนะเผื่อใครไม่รู้นะครับอันนี้มาแนะนำเฉยๆนะครับ นี่ มันจะค่อนข้างถึกนิดนึงนะถ้าเรามาเลเวลแบบเลเวลต่ำอะไรแบบนี้นะเราจะโดน damage ค่อนข้างแรงนะครับ <laughs> อันนี้ใช้ buff ก่อนเอา buff ให้หมดเลย โอเค ยืนสบายเนาะผมเลเวล70กว่าแล้วไง แต่ดูเลือดนะครับเลือดก็ลดค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเคยมาฟาร์มก่อนหน้านี้ โอ้โห โดนแบบกระจุยกระจายนะ ธนูผมก็ไม่ได้ยิงแรงอะไรขนาดนั้น โอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของที่ drop นะอ้าว ไม่ drop เหรอวะ เดี๋ยวดูกันว่าอันนี้ครับ drop บอร์ดอันเนี้ย บอร์ดอันนี้ก็บวก defense นี่ก็บวกเลือดนะครับก็ถือว่าเป็นของฟรีดีๆที่แบบน่าใช้นะครับนะโอเคครับผมก็ มันจะ drop บอร์ดที่ผมบอกไปใช่ไหมครับทีนี้ผมลองตีตัวนึงนะมันจะ drop ตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบ ไม่มีใช้นะครับก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ตัวนี้ที่มัน drop มาอะไรแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมมีที่ดีกว่านะอันนี้ก็เอาไปติดเล่นๆได้นะครับนะ ตัวนี้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการหา M แบบง่ายๆนะครับ ลองไปหากันดูนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็มาฟาร์มพวกนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เอาของไปย่อยนะครับ เอาไปขายเนาะ core ไทเทเนียมไปขายนะครับ เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างเยอะนะ ชั่วโมงหนึ่ง 1-2M นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆตี monster ตายเร็วแค่ไหนนะครับ ยิ่งตีตายเร็วอะไรแบบนี้ของมันก็จะ drop ง่ายใช่ไหมครับ แล้วเราก็ค่อยกดย่อยรัวๆรัวๆรัวๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ